นิทานเรื่อง ขันติปรมัตถบารมี การแสดงขันติของขันติวาทีดาบส พระเจ้ากาลาปุครองราชย์ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เป็นพรามหาศาลนามว่ากุณฑล เมื่อบิดามารดาล่วงลับไปแล้ว ได้ครอบครองทรัพย์สมบัติแทน จึงมาคิดว่า มารดาบิดาของเราสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้มากมาย แต่ถึงคราวตายกลับนำทรัพย์สมบัติไปไม่ได้เลย จึงจัดแจง แจกทรัพย์สมบัติของตนแก่ญาติมิตร และข้าทาสบริวาร ใครปรารถนาสิ่งใด ก็เลือกเอาไปตามที่ปรารถนา ที่เหลือนั้นแจกจ่ายแก่คนกำพร้าอนาถา นอกนั้นยกให้เป็นของหลวง แล้วออกบวชอธิษฐานเพศเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์เลี้ยงชีพด้วยผลาผล ต่อมาปรารถนาจะบริโภครสเค็มรสเปรี้ยว บริโภคแต่ผลไม้ชักจะเบื่อ จึงไปยังแดนมนุษย์ ถึงกรุงพาราณสีพักอยู่ในสวนหลวงรุ่งขึ้นเที่ยวโปรดสัตว์ไปถึงบ้านเสนาบดี เสนาบดีได้เห็นอิริยาบถของฤาษี มีความเลื่อมใส นิมนต์ให้ขึ้นเรือนถวายอาหารบิณฑบาต แล้วรับปริญญาให้พำนักอยู่ณสวนหลวงนั้น วันหนึ่งพระเจ้ากาลาปุเสวยน้ำจันทร์ ทรงมึนเมามาก มีนางสนมแวดล้อมมากมาย เสด็จประพาสสวนหลวงเป็นขบวนใหญ่ โปรดให้ลาดพระแท่นบรรทมบนตักนางสนมคนหนึ่ง ข้าหลวงฝ่ายนายต่างร้องเพลงถวาย พระเจ้ากาลาปุบรรทมหลับสนิท นางสนมพากันไปเที่ยวชมสวนกันหมด เหลือแต่นางสนมที่รองบรรทมเท่านั้น พระเจ้ากาลาปุตื่นบรรทม ไม่เห็นนางสนมอื่นตรัสถามทรงทราบว่า พากันไปเที่ยวสวน และไปนั่งล้อมพระดาบสฟังธรรมอยู่ พระองค์เสด็จไปยังที่นั้น พอพระราชาเสด็จถึง พวกหญิงสนมเหล่านั้นก็พากันแตกหมู่เลี่ยงหนีไป พระเจ้ากาลาปุทรงพิโรธมาก ทรงเข้าไปหาพระโพธิสัตว์ขันติวาทีตรัสว่า เธอถือธรรมะอะไร ถวายพระพรว่า ถือขันติ ตรัสว่าอย่างไรเรียกว่าขันติ ถวายพระพรว่า ไม่โกรธเมื่อเขาด่า เขาว่า เขาตีเขาประหาร พระองค์ตรัสว่า เราจะทดลองดูให้เห็นจริงเดี๋ยวนี้ แล้วโปรดให้ทหารจับพระโพธิสัตว์ขึงพืชที่พื้นดิน ให้เฆี่ยนด้วยหวายร้อยที ผิวหนังและเนื้อแตกทั้งตัว เลือดไหลโทรมกาย ตรัสถามอีกว่ายังถือทำอะไร พระดาบสถวายพระพรว่าถือขันติมหาบพิตร เข้าพระทัยว่าขันติแทรกอยู่ตามผิวหนังของอาตมาอย่างนั้นหรือ หามิได้เลยขันติไม่ได้แทรกอยู่ตามผิวหนังหรือเลือดเนื้อ แต่ขันติแทรกอยู่ในหัวใจของอาตมาภาพ ซึ่งมหาบพิตรไม่อาจทอดพระเนตรเห็นได้ พระเจ้ากลาปุจึงโปรดให้ตัดมือทั้งสองของพระโพธิสัตว์ ให้ตัดเท้าทั้งสองด้วย เลือดไหลออกเหมือนน้ำคลั่งไหลออกจากหม้อทะลุฉะนั้น ตรัสถามยังสรรเสริญธรรมอะไร พระดาบสถวายพระพรว่า ยังสรรเสริญขันติ ขันติไม่ได้อยู่ที่ปลายมือปลายเท้า ขันติอยู่ที่หัวใจอาตมา พระเจ้ากราปุโปรดให้ตัดหูตัดจมูก ผลสุดท้ายตรัสว่า เจ้าชติน เจ้าจงสรรเสริญขันติของเจ้าไปเถิด แล้วก็ยกพระบาทกระทืบลงบนอกพระโพธิสัตว์ แล้วเสด็จหลีกไป เมื่อพระราชาเสด็จไปแล้ว ท่านเสนาบดีจึงเข้าประคองพระโพธิสัตว์ เช็ดเลือดหมดแล้ว เอามือเท้าหูจมูกที่ถูกตัดมารวมไว้ กราบแทบเท้า ก่อนอ้อนวอนว่า ขออย่าได้โกรธคนอื่นเลยผู้ใดตัดมือเท้าหูจมูกของท่าน ท่านจงโกรธผู้นั้นเถิด ขอได้โปรดอย่าให้แว่นแคว้นพินาศเลย พระโพธิสัตว์กล่าวว่า พระราชาพระองค์ใดตัดมือเท้าหูจมูกของเรา ขอพระราชาพระองค์นั้น จงทรงพระเจริญพระชนยืนนานเถิด คนอย่างอาตมาภาพหาโกรธใครไม่ เมื่อพระเจ้ากราปุเสด็จออกจากพระอุทยาน พอลับตาพระโพธิสัตว์ แผ่นดินซึ่งหนาถึงสองแสนสี่หมื่นโยชน์ก็แยกออก เป็นสองส่วนเหมือนดังผ้าขาด เปลวไฟนรกพุ่งขึ้นมาหุ้มพระเจ้ากลาปุไปยังอเวจีมหานรก ที่ประตูสวนหลวงนั่นเอง พระโพธิสัตว์ก็ดับขันในวันนั้น ประชาชนชาวพระนครได้จัดการเผาสรีระของท่าน แล้วนำอัฐิไปบรรจุไว้ในสถูป ตรงทางสีแพร่ง เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของมหาชนสืบไป ขันติที่ท่านขันติวาทีดาบสแสดงให้ปรากฏแก่พระเจ้ากลาปุนั้น จัดเป็นขันติปรมัตถบารมี ชนี้แล